เห็นไหม
แม่อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
น้ำตาลลำลูก แล้วก็
ไม่ไม่อันนี้แม่
มะพร้าวกะทิลูกมะพร้าวกะทิกินได้ทั้งลูกเลยลูก
อย่างนี้คะ อ๋อ แม่รู้ไหม อันเนี้ยหนูเห็นเขาขายพันกว่าบาท
ก็พันกว่าบาท ใช่
แต่อันนี้ โอ้โห แม่เอามาจากไหนคะ
เปียซื้อส่งมาให้
ฮะ
เปียซื้อส่งมาให้
โอ้
สองลูกพันกว่าบาท
ได้กินยังแทน
ฉันไม่ได้กินหรอกแม่กินคนเดียว
โอ้โหพันมันแพงมากเลยนะมะพร้าววุ้นน่ะเขาเรียกว่ามะพร้าววุ้น
แม่ชิมหน่อยครับ
ขอบคุณ
ชิมอะไร
แฟนเขาซื้อมาให้
ทำไมทำไมเขามีแฟนอ่ะฮะ
เออคนมีแฟนอ่ะกายเข้าใจเปล่าคนมีแฟน
แม่ก็โอ้ยแม่โอ้โหแทนมันรู้
อยากมีแฟนบ้างอ่ะ
แทนมันรู้ใจแม่นะซื้อมะพร้าวมาให้แม่ก็ไม่รู้นะพอเปิดดูนะ
ไม่ใช่เปีย
พอเปิดโอ้ยแทนมันซื้อมาให้แม่แน่เลยที่ไหนได้ แม่ไปเคยไปทักในเพจ แม่สั่งซื้อ
อ๋อ
พอสั่งซื้อบอกว่าขอซื้อต้นเอ่อขอซื้อมะพร้าวกะทิหน่อยเขาบอกว่ามะพร้าวกะทิไม่มี
อ๋อ
ขายแต่ต้น แม่ก็เลยบอกเออถ้าถ้าเป็นต้นความแม่จะได้กินแม่ตายก่อนเลยว่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวนะชิม
การนี้เปียไป
เฮ้ยแต่มันเป็นวุ้นเลย
เปียไปไปไปเห็นแม่ว่าแม่อยากกินใช่ไหมแม่แม่บอกว่าแม่อยากกินเขาก็เลยสั่งมาให้แม่สองลูก
วะ นี่เอาลงลงลงให้เปียชื่นใจหน่อย มันเป็นวุ้นเขาเขา
ดับแล้ว
คือกี่ต้นนี่แหละจะมีสักลูกหนึ่งอะ
เทียมตามไม่ยังลูกเอาเทียม
เป็นไง เหมือนวุ้นไหม
เตรียมได้เหรอ
เหมือนใช่ไหมแต่มันคือของแบบที่ธรรมชาติเลยนะอันเนี้ย
เหมือน
แต่เหมือนมาก
อืม
พี่บัสชิมไหม พี่บัสชิมไหม
กิน
อันเนี้ย ลูกละหลายบาทต้องชิมแล้วแหละ เอ้ย
อืม
น้องสะใภ้ซื้อมาฝากนะจ๊ะ
มันต้องใส่น้ำตาลทรายเข้าไปหน่อย
ใช่มันต้องใส่แต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นเหมือนวุ้นอะว่านเคยกินปะเหมือนไหม
อืม
เหมือนวุ้นไหม
เหมือนอร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อย
แพงนะเนี่ย
แพงที่เป็นพันเลยอันเนี้ย
แต่แทนเคยอะไรทำอะไรให้เมียมั้งเนี่ย
ใจเหมือนพี่บัสเลย
ให้ใจเออเหมือนพี่วัดเลย
ใจหมา
ให้แต่ใจให้ใจ